สี่เคล็ดลับแก้ปวดหัวเรื้อรังครับ ตั้งแต่ผมเรียนจบด้านสมุนไพรมาเนี่ยบอกเลยว่าเจอปัญหาคนปวดหัวเรื้อรังเนี่ยเยอะมากๆเลย หลายคนเนี่ยแก้ปัญหาผิดๆโดยการกินยาแก้ปวดไปเรื่อยๆ เพราะว่าคิดไปเองว่าแค่ปวดหัวเองไม่เห็นเป็นอะไรเลย ดังนั้นวันนี้ผมเลยจะมาแชร์วิธีแก้ปวดหัวเรื้อรังเบื้องต้นให้รู้ เพราะว่าเรื่องของการปวดหัวเรื้อรังเนี่ยถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่แก้ให้หายขาดเนี่ยจะเป็นตัวบอกให้เรารู้ว่าเราเสี่ยงกับปัญหาเส้นเลือดสมองตีบแอบซ่อน ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดเส้นเลือดสมองแตกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ แต่ก่อนไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอแบงค์ด้วยนะครับ วิธีแรกคือการงดอาหารมันๆทอดๆ เพราะว่าอาหารกลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้เส้นเลือดสมองตีบเพิ่มขึ้นจนเป็นสาเหตุที่ไม่เกิดการปวดหัวเรื้อรังที่พบบ่อยมากๆได้ วิธีที่สองคือการดื่มชากาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นมหรือครีมเทียม เพราะว่าการที่เราดื่มชากาแฟที่ไม่ใส่พวกของกลุ่มนี้เนี่ยจะช่วยในการล้างไขมันอุดตันเส้นเลือดในสมอง ซึ่งทำให้ปวดหัวเรื้อรังได้ ยกเว้นอยู่กรณีเดียว คือใครมีปัญหาความดันเนี่ยสูงเกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามดื่มกาแฟครับ เพราะว่ามีโอกาสที่ทำให้ความดันพุ่งสูงเฉพาะหน้าจนเป็นอันตรายได้ วิธีที่สามคือการดื่มน้ำเยอะๆ อย่างน้อยวันละ สอง ลิตร คือถ้าเกิดเราดื่มน้ำน้อยเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้เลือดข้นเหนียว เลือดเลี้ยงสมองไม่พอ แต่ก็ทำให้ปวดหัวเรื้อรังได้ วิธีสุดท้าย คือถ้าเกิดเราทำทั้งสามวิธีเมื่อกี้ที่พูดก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย อาการปวดหัวไม่ดีขึ้น หรือดีขึ้นแต่ไม่หายขาดเนี่ย ก็แก้ไขโดยการกินสมุนไพรล้างไขมันเส้นเลือดสมอง ซึ่งพอละลายไขมันออกได้หมดแล้วเนี่ย อาการปวดหัวก็จะหายขาดได้ครับ ฟังจนถึงตอนนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะรู้วิธีการแก้อาการปวดหัวเรื้อรังเบื้องต้นให้หายขาดได้แล้ว ที่สำคัญคือรู้อย่างเดียวไม่พอ ต้องอย่าลืมเอาไปใช้กันด้วย จะได้ไม่ต้องเสี่ยงนอนป่วยติดเตียงจากเส้นเลือดสมองแตกครับ